ด้านหลังยังไม่พร้อมทีนะครับคีย์บอร์ด <laughs> นะครับ เดี๋ยวจะได้มาพบกับพี่นัสเซอร์นะครับ พี่นัสเซอร์จะมาบอกรายละเอียดต่างๆให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ยุทธวิธีต่างๆนะครับที่เราจะไปพรุ่งนี้นะครับพร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับพี่นัสเซอร์ ยีหมะครับ
ขอบคุณน้องกิตครับสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับผม สวัสดีพี่น้องชาวคปท.สปปส.พี่น้องกองทัพธรรม ที่สะพานชมัยมรุเชฐแห่งนี้สวัสดีพี่น้องทางบ้าน ที่ติดตามรับชมการชุมนุมของเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทย ติดตามทั้งในประเทศและ ส่วนหนึ่งต่างประเทศก็มีหลายประเทศ แม้เวลาของการถ่ายทอดอาจจะ ไม่ตรงกับเวลาในกิจวัตรประจำวัน แต่เราก็พิสูจน์ให้เห็นว่าการสื่อสารของเราณปัจจุบัน การถ่ายทอดข้อมูลถ่ายทอดข้อเท็จจริง ให้กับพี่น้องประชาชนที่รัก ความยุติธรรม ที่รักประเทศชาติรักสถาบันยังสามารถที่จะดำเนินต่อไปถูกต้องไหมครับพี่น้อง เมื่อกี้ มีการ ร้องเพลงของวงที่ในอดีตเมื่อ10 ปีที่แล้ว ก็เคยมาขับขานในเวทีคปท.ก็คือวงประกายเพชร ปลักอย่าเพิ่งแซวครับผมพูดไม่ออก เดี๋ยวถ้าแซวมากผมจะให้ขึ้นมาพูดเอง พรุ่งนี้เรามีภารกิจ ตามที่เราได้นัดหมายกันเมื่ออาทิตย์ที่แล้วว่า วันที่ 17 มิถุนา ซึ่งเป็นวันก่อนหน้าที่นักโทษชายทักษิณชินวัตร จะต้องถูกนำตัว ไปส่งฟ้องศาลในคดีมาตรา 112 ที่ศาลอาญารัชดา โดยสำนักงานอัยการสูงสุด พรุ่งนี้คปท.สปปส.และพี่น้องกองทัพธรรม จะไปทำหน้าที่ของคนไทยอีกครั้งหนึ่ง ไปทำหน้าที่ในการช่วยกันตรวจสอบ ช่วยกันรักษากระบวนการยุติธรรม ช่วยกันทำให้กฎหมายของบ้านนี้เมืองนี้สามารถปฏิบัติได้กับทุกคนถูกต้องไหมครับพี่น้อง พรุ่งนี้เราจะไปบอกสำนักงานอัยการสูงสุดที่ ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะที่เราเคยไปมา2 ครั้ง 3 ครั้ง แต่พรุ่งนี้จะแปลกกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา พรุ่งนี้เราจะไป ยื่นหนังสือกับสำนักงานอัยการสูงสุดว่ากรณีที่จะมีการฟ้องร้องนักโทษชายทักษิณตามมาตรา 112 ในวันที่ 18 นั้น เราในฐานะประชาชน ที่ติดตาม การเคลื่อนไหวของนักโทษชายทักษิณ และติดตามพฤติกรรมของนักโทษชายทักษิณมาโดยตลอด 20 กว่าปีนั้น จะไปบอกสำนักงานอัยการสูงสุดว่าขอให้มีการคัดค้านการประกันตัวในวันที่ 18 ที่จะถึงนี้ ใครไม่คัดค้านแต่คปท.สปปส.และกองทัพธรรมขอคัดค้านครับ ทำไมเราถึงต้องคัดค้านการประกันตัวที่จะถึงในวันที่ 18 จริงๆแล้วก็เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาสิทธิ์ของผู้ถูกดำเนินคดีที่จะ ร้องต่อศาลขอปล่อยตัวชั่วคราวหรือขอประกันตัว แต่เรา ผู้ที่ ตื่นตัวและเห็นพฤติกรรมของนักโทษชายทักษิณมาโดยตลอดนั้นเห็นว่า 17 ปีที่ผ่านมา เป็น 17 ปีที่นักโทษชายทักษิณชินวัตรโดนคดีจากการฟ้องร้องดำเนินคดีของสำนักงานอัยการและนักโทษชายทักษิณหนีคดีออกไปต่างประเทศถึง 17 ปีถูกต้องไหมครับพี่น้อง เป็น 17 ปี ที่สำนักงานอัยการสูงสุดที่เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับการนำตัวนักโทษนำตัวผู้ต้องหามาดำเนินคดีไม่สามารถที่จะจัดการ ตัวนักโทษคนนี้ได้ สุดท้ายวันที่ 22 สิงหาคม 2566 นักโทษคนนี้ก็กลับมาเข้ายังประเทศไทย และ ขอรับผิดจากการถูกพิพากษาดำเนินคดีในหลายๆข้อหาในหลายๆคดี เราไม่พูดเรื่องเดิมแล้วเพราะทุกคนทราบดีว่าจาก 8 ปี ที่ศาลพิพากษาดำเนินคดี ว่าให้จำคุกนักโทษคนนี้จาก 8 ปี นักโทษคนนี้ก็ปิ้นป้อนกระล่อนตอแหลไปยื่นฎีกาต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขอลดโทษขออภัยโทษถูกต้องไหมครับพี่น้อง ปิ้นป้อนถึงขนาดบอกว่าจะกลับมาช่วยชาติช่วยบ้านเพื่อช่วยเมือง สำนึกในความผิด รับผิดในสิ่งที่กระทำ และพฤติกรรมหลังจากได้รับอภัยลดโทษจาก8ปีเหลือ1ปี เป็นพฤติกรรมที่เราเห็นแล้วว่าไม่สำเนียกในความผิดแม้แต่เพียงนิดเดียวถูกต้องไหมครับพี่น้อง ฉะนั้นแล้วสิ่งที่เราจะไปบอกสำนักงานอัยการสูงสุดในวันพรุ่งนี้คือบอกว่าเราขอให้ท่านคัดค้านการประกันตัวนักโทษคนนี้ในคดีมาตรา 12 ที่จะมีการฟ้องร้องในวันที่ 18 ที่จะถึงนี้ เพราะเราคิดว่าคดีนี้เป็นคดีที่มีความสำคัญต่อชาติ เป็นคดีที่เกี่ยวข้องกับองค์พระมหากษัตริย์และสถาบันพระมหากษัตริย์ของประเทศที่คนไทยทุกคนหวงแหนและพร้อมจะปกป้องรักษา เราคิดว่าไม่อยากให้พฤติกรรมของนักโทษชายทักษิณ หากจะทำแบบเดิม หากจะปล่อยให้มีการประกันตัวหรือปล่อยตัวชั่วคราวแล้ว นักโทษชายคนนี้ไม่มีสิ่งใดสามารถการันตีได้ว่าจะไม่หลบหนีอีกถูกต้องไหมครับพี่น้อง จะหลบหนีด้วยการไปชมกีฬาจะหลบหนีด้วยการออกไปยังช่องชายแดนตามธรรมชาติหรือหลบหนีด้วยวิธีการใด นักโทษคนนี้ก็สามารถหาวิธีการได้หมด แต่อย่างไรก็ตามหากจะให้มีการประกันตัว ซึ่งเป็นดุลพินิจของศาลสถิตยุติธรรมนั้น ต้องมีมาตรการในการที่จะ ทำให้นักโทษคนนี้ไม่สามารถที่จะหนีออกนอกประเทศได้ถูกต้องไหมครับพี่น้อง ไม่ใช่ว่าปล่อยปละละเลยไม่ใช่ว่า แค่วางเงินประกัน สุดท้ายเมื่อถึงเวลา ไม่สามารถนำตัวนักโทษเข้าสู่กระบวนการพิจารณาคดีได้ เหมือนที่เคยปฏิบัติเมื่อ17 ปีที่ผ่านมา วันนี้ เห็นข่าว นักโทษชายทักษิณที่ ไป ทานเป็ดพะโล้ใช่ไหม เมื่อกี้คุณพิชิตบอกว่าไปทานเป็ดพะโล้แถบถนนกรุงเทพกรีฑา ผมก็เพิ่งเห็นข่าวจาก Facebook จริงๆแล้วเป็ดพะโล้ก็อร่อยหลายที่ จริงๆอยากจะให้นักโทษชายทักษิณไปทานเป็ดพะโล้แถวเยาวราชแถวสะพานเหลืองบ้างซึ่งเป็นเป็ดพะโล้ของพี่น้องที่จงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ลองไปทานดูสักครั้งไปชิมดูสักครั้งเพื่อจะเจอเป็ดพะโล้ที่อร่อยอร่อยเจอเป็ดพะโล้ของพี่น้องผู้รักชาติรักสถาบันดีไหมครับพี่น้อง คุณทักษิณอย่าเลือกไปทานเป็ดพะโล้แค่พวกที่เชียร์ตัวเอง คุณทักษิณอย่าเลือกที่จะ ไปยังจังหวัดนู้นจังหวัดนี้ไปยังร้านนู้นร้านนี้เพื่อโปรโมตตัวเองกับกลุ่มก้อน พี่น้องที่ยังศรัทธาต่อตัวเอง ถ้าคุณทักษิณแน่จริง ถ้านักโทษชายทักษิณแน่จริง ต้องเดินเหินตลาดร้านรวงทั่วประเทศแบบที่คนไทยทุกคนสามารถเดินไปยังที่ใดก็ได้ถูกต้องไหมครับพี่น้อง อย่าเลือกไปแค่จังหวัดเชียงใหม่ อย่าเลือกแค่ไปจังหวัดปทุมธานีที่รู้ว่ายังพอมีคนที่ยังสามารถที่จะใช้งานหรือใช้การได้ นี่ยังไม่รวมการที่ไปยังจังหวัดปทุมธานีที่ผ่านมา จนทำให้กระบวนการการเมืองท้องถิ่นเกิดความขัดแย้งกันในการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดซึ่งเราอาจจะไม่ต้องไปพูดถึงมัน แต่กำลังทำให้เห็นว่า กรณีนักโทษชายทักษิณที่ไปยังจังหวัดต่างๆนั้น แม้มีความตั้งใจจะไปรื้อฟื้นอำนาจ แม้มีความตั้งใจที่จะไปทำให้อำนาจตัวเองที่กำลังหดหายกลับฟื้นคืนมานั้นดูเสมือนว่าเป็นเรื่องที่ยากลำบากมากณเวลานี้ครับพี่น้องครับ เพราะความศรัทธาต่อนักโทษชายทักษิณของพี่น้องที่เคยสนับสนุนนั้นณวันนี้ดูจะลดน้อยถอยลงไปแล้วทั้งสิ้น พี่น้องที่เคยสนับสนุนนักโทษชายทักษิณในห้วงเวลา10กว่าปี20ปีที่ผ่านมา ได้เห็นพฤติกรรม ได้เห็นการกระทำของนักโทษชายทักษิณต่อกลุ่มก้อนตัวเองว่าไม่มีความจริงใจไม่มีความศรัทธาต่อพี่น้องประชาชนแบบที่หลายๆคนกำลังกล่าวถึงนักโทษชายทักษิณชินวัตรถูกต้องไหมครับพี่น้อง คนคนนี้ ศรัทธาแค่สิ่งที่ตัวเองทำ คนคนนี้ใช้ประโยชน์จากพี่น้องประชาชนบนผลประโยชน์ตัวเองแทบทั้งสิ้น ถ้าเราหลายคนเคยเห็นถ้าเราหลายคนเคยดูการพูดจาปราศัยของนักโทษชายทักษิณที่ผ่านมากรณีมีการชุมนุมของกลุ่มพี่น้อง เสื้อแดงนปช. วันที่นักโทษชายทักษิณบอกว่า หมดภารกิจหมดหน้าที่ขอให้ทุกคนได้กลับไปยังที่ที่ตัวเองมา วันนี้สิ่งเหล่านี้ กำลังจะพิสูจน์ให้เห็นว่า แม้นักโทษชายทักษิณที่โดนคดีมาตรา 112 ซึ่งปัจจุบัน กระแสข่าว กระแสทางสื่อมวลชนกำลังบอกว่ามีการพูดจาเจรจาเพื่อให้นักโทษชายทักษิณไม่ต้อง ถูกฟ้องร้องดำเนินคดีกรณีมาตรา 112 นั้นดูเหมือนว่าจะเป็นความหวังที่ลมๆแล้งๆถูกต้องไหมครับพี่น้อง เป็นการดิ้นเฮือกสุดท้าย เป็นการดิ้นที่ตัวเองก็รู้สึกว่าไม่สามารถที่จะทัดทานสิ่งที่พี่น้องประชาชนกำลังจับตามอง 22 สิงหาที่กลับมาทุกคนกำลัง ตกใจกำลังตื่นเต้นกับสิ่งที่นักโทษชายทักษิณกลับมาเลยลืมคิดว่ากระบวนการที่จะเกิดขึ้นหลังจาก 22 มันจะเกิดอะไรขึ้น มีคปท.และหลายคน ที่พูดว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่สิ่งปกติ แต่วันที่ 18 ที่จะเกิดขึ้นนี้ หลายคนจับตามองแล้วว่า กรณีของความผิดมาตรา 112 นั้นเป็นเรื่องที่มีหลักฐานชัดเจน เป็นเรื่องที่อัยการมีเหตุและผลมีพยานหลักฐานในการฟ้องร้องดำเนินคดีหากจะใช้รูปแบบเดิมหากจะใช้พฤติกรรมเดิมในการเจรจาหรือไปตกลงผลประโยชน์นั้นดูเหมือนว่าจะทำได้ไม่ง่ายถูกต้องไหมครับพี่น้อง อย่างน้อยที่สุดก็มีเวทีคปท.เวทีสปปส.กองทัพธรรมที่อยู่ที่นี่ ที่คอยตรวจสอบพฤติกรรมที่คอยตรวจสอบการกระทำของนักโทษชายทักษิณเองตรวจสอบการกระทำของข้าราชการที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการยุติธรรมทั้งอัยการสูงสุดและหน่วยงานอื่นๆวันนี้เราเห็นแล้วว่าหลายหน่วยงานก็เริ่มที่จะระมัดระวังตัวในการดำเนินการ เราเห็นแล้วว่าบางหน่วยงานจาก เมื่อเดือน2 เดือนที่ผ่านมา พูดเสียงดังกรณีการช่วยเหลือนักโทษชายทักษิณวันนี้ก็เงียบเสียงลงวันนี้ก็เบาเสียงลง เหมือนว่ากำลังเกิดสิ่งที่มีคนไปพูดจาพูดคุยว่า อย่าแสดงพฤติกรรมให้คนเห็นว่า กำลังช่วยเหลือนักโทษชายทักษิณชินวัตรถูกต้องไหมครับพี่น้อง ไม่ต้องไปเอ่ยชื่อหน่วยงานให้เขา ต้องฟ้องร้องดำเนินคดีพวกเราแต่เราเห็นด้วยพฤติกรรมเราเห็นด้วยหน้าข่าวเราเห็นด้วยกระแสทางสื่อมวลชน หลายๆหน่วยงานก็เริ่มถอย หลายๆหน่วยงานก็เริ่มเห็นว่าถ้ายังดันทุลังที่จะช่วยนักโทษชายทักษิณในรอบใหม่นี้ ลำพังชีวิตตัวเองและครอบครัวอาจจะเอาตัวไม่รอดถูกต้องไหมครับพี่ดอง นี่ยังไม่นับรวมหน่วยงานที่เราไปฟ้องร้องร้องทุกข์กล่าวโทษที่สำนักงานปปช.ปปช.เองก็ ทำงานเชื่องช้ามาก เชื่องช้าจน เราคงต้องไปติดตามภารกิจติดตามความคืบหน้าในอาทิตย์สองอาทิตย์ข้างหน้าอีกครั้งหนึ่ง ต่อเวลาแล้วต่อเวลาเล่า ใช้กลไกระเบียบที่กฎหมายเอื้อจนทำให้พี่น้องประชาชนบางส่วนลืมแล้วว่า มีการร้องทุกข์กล่าวโทษข้าราชการและหน่วยงานที่ช่วยเหลือนักโทษชายทักษิณชินวัตรไม่ให้ติดคุกแม้แต่เพียงวันเดียวถูกต้องไหมครับพี่น้อง เดี๋ยวเราต้องไปทำหน้าที่ตาม เราต้องไปทำหน้าที่ตรวจสอบเรายังไม่ลืมภารกิจตรงนี้ภารกิจที่บอกว่าจะร่วมกันรักษากระบวนการยุติธรรมแม้จะมีเรื่องใหม่ๆเกิดขึ้น18นี้มีทั้งเรื่องนักโทษชายทักษิณ ต้องถูกนำตัวไปฟ้องร้องดำเนินคดีที่ศาลมีกรณีเศรษฐาทวีสินถูกต้องไหมครับพี่น้อง มีเรื่อง ยุบพรรคบางพรรคที่ต้องพิจารณาในศาลรัฐธรรมนูญอีกครั้ง ผมใช้คำว่าพรรคบางพรรคเพราะว่าผมไม่ชอบเอ่ยชื่อพรรคนี้ ให้เป็นที่รับรู้กันว่าพรรคบางพรรค พรรคนี้ก็ถือว่าโดน เรื่องที่เกี่ยวข้องกับสถาบัน ซึ่งก็ต้องติดตาม ใครก็ตามที่ไปเกี่ยวข้องกับกระบวนการทางสถาบันและคิดไม่ดี มีพฤติกรรมที่ไม่ได้เทิดทูนหรือร่วมกันปกปักรักษาสถาบัน เขาเหล่านั้นก็ต้องเข้าสู่กระบวนการทางคดีถูกต้องไหมครับพี่น้อง หากคิดดี หากมีพฤติกรรมที่ดีต่อสถาบัน จงคิดว่าทุกคนจะช่วยกันปกปักรักษาแต่หากคิดไม่ดีมีพฤติกรรม ที่ส่อไปในทางที่ เราหลายๆคนเห็นแล้วว่า เป็นพฤติกรรมที่จะทำลายสถาบันสุดท้ายแล้วพี่น้องประชาชนจะช่วยกันบอกว่าคนเหล่านี้คิดไม่ดีต่อชาติบ้านเมืองต่อสถาบันหนังแน่นอนครับ พรุ่งนี้ ที่ น้องกิจประกาศว่านัดหมายกันในช่วงแรกเวลา 9 โมงนั้น ต้องเลื่อนเป็น 10 นาฬิกาเพราะพรุ่งนี้เป็นวันสำคัญทางศาสนาของพี่น้องมุสลิมส่วนหนึ่งที่อยู่ใน ที่ชุมนุมแห่งนี้ที่จะต้องไปประกอบพิธีทางศาสนาก็คือเป็นวัน ตรุษของพี่น้องมุสลิมรวมทั้งผมก็เลยยืดเวลาไป1 ชั่วโมงให้พี่น้องได้ไปทำภารกิจบริเวณมัสยิดแถวนี้ แล้วก็เสร็จแล้วก็กลับมาก็ออกไปร่วมกิจกรรมกับเรา ก็ถือว่าเราก็ไม่ทิ้งศาสนาแล้วก็ไม่ทิ้งชาติบ้านเมืองทิ้ง ความรับผิดชอบต่อบ้านต่อเมือง นะครับ สำหรับคืนนี้ มีผู้ปราศัยอีกหนึ่งท่านคือคุณสิงห์ดำจะมาชี้แจงภารกิจในวันพรุ่งนี้ ที่คุณสิงห์ดำเองก็จับไปทำภารกิจ แยกต่างหากจากพวกเราในช่วงเช้าแล้วก็จะตามมาสมทบนะครับเดี๋ยวให้คุณสิงห์ดำมาชี้แจงแล้วก็มีวงดนตรีอีก2 วง ก็ไม่อยากให้พี่น้องนอนดึกมาก เต้นพอ ออกกำลังกายเดี๋ยวจะไม่มีแรงในวันพรุ่งนี้ส่วน หลังจาก วันพรุ่งนี้คือวันจันทร์ หากมีการนัดหมายก็จะมีการ มาชี้แจงให้กับพี่น้องทราบอีกครั้งหนึ่งว่าภายในอาทิตย์นี้เราจะไปยัง หน่วยงานไหนที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่เรากำลังดำเนินการ นะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้อีกครั้งสวัสดีครับ